ตัวอย่างใหม่ของ LOKI ออกมาบอกวันฉายใหม่ที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนต้องร้องกรี๊ด Marvel Studio ครับได้ปล่อยตัวอย่างใหม่ของ LOKI ที่แม้อาจจะมี footage ใหม่นิดหน่อยครับ แต่ก็มีข่าวดีสำหรับแฟน ๆ ที่รอดูซีรีส์เรื่องนี้ครับ นั่นก็คือวันฉาย ซึ่งตอนแรกเนี่ยทาง Disney Plus ฮะได้ประกาศว่าจะฉายวันที่ 11 มิถุนายนฮะตอนนี้ได้เปลี่ยนวันฉายใหม่เป็นวันที่ 9 มิถุนายนนั่นเองครับ ซีรีส์มีทอมฮิดเดิลตันกลับมารับบทเป็น LOKI เทพแห่งความวุ่นวาย คนโปรดของแฟนๆนะฮะที่หลังจากหลบหนีไปพร้อมกับเทสแลกใน Avengers Endgame นั่นเองครับ ก็ดูเหมือนว่าตัวเขาเนี่ยได้ทำให้เส้นเวลาต่างๆ เกิดความเสียหาย และเขาก็จำเป็นต้องแก้ไขใหม่ตามบทลงโทษของตำรวจกาลเวลานั่นเองฮะซึ่งตำรวจกาลเวลาเนี่ยรับบทโดยโอเว่นวิลสันครับในบทของมอร์เบียสเอ็มมอร์เบียสนะฮะเจ้าหน้าที่ขององค์กรตำรวจกาลเวลาที่ต้องคอยควบคุมการทำหน้าที่ของ LOKI ซึ่งในตัวอย่างที่มีการออกมาตอนนี้นะครับทางซีรีส์เรื่อง LOKI เนี่ยยังไม่ได้มีการบอกพล็อตอะไรมากมายนะฮะบอกแค่ว่าตัว LOKI เนี่ยเป็นผู้ที่มาป่วนกาลเวลาจากการที่นำเทสแรกเนี่ยออกไปณพื้นที่ต่างๆ มิติเวลาต่างๆ นั่นเองครับทำให้ตัว LOKI เองเนี่ยจะต้องมาทำการแก้ไขไทม์ไลน์หรือเวลาที่เขาทำเสียไปนั่นเองนะฮะสำหรับตัว LOKI เองนะฮะตอนนี้เนี่ยในจักรวาลหลักของเรานะฮะของ Marvel Cinematic Universe เนี่ยฮะได้ตายลงไปแล้ว แต่ว่าตัว LOKI ในซีรีส์ตัวนี้จะเป็นตัวที่ออกมาใน Avengers Endgame ครับเป็นตัวเวอร์ชั่นปี 2012 ที่ตอนนั้นเนี่ยแทนที่ LOKI จะโดนจับตามไทม์ไลน์ปกติใช่ไหมแต่ว่า LOKI คนนี้ครับคือ LOKI ที่บังเอิญมาหยิบเอาเทสแลกที่หลุดออกมาครับแล้วก็หนีไปพร้อมกับเทสแลกนั่นเองนะฮะทำให้ LOKI ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่น่าติดตามมากเลยครับเพราะว่าก่อนที่ LOKI เนี่ยจะกลายเป็นคนดีใน Thor Ragnarok นะฮะ LOKI ก็เลวมาตลอดเลยนะเป็นตัวร้ายมาตลอดเลยนะฮะจนมาถึง Thor Ragnarok นั่นเองทำให้ LOKI เนี่ยกลับมาเป็นคนดีกลับมาเป็นน้องชายที่น่ารักของทอฮะแล้วพอมาถึงตอนต้นของ Avengers Infinity War นั่นเองนะฮะทำให้ LOKI เนี่ยโดนธานอสหักคอแล้วก็ตายไปนี่คือ LOKI ในจักรวาลหลักครับแต่ว่า LOKI คนนี้ครับเป็น LOKI คนใหม่ LOKI คนก่อนหน้านี้ซึ่งยังไม่ได้มีความดีงามในจิตใจอะไรมากมายแล้วก็ยังไม่ได้ปรับความเข้าใจกับทอด้วยซ้ำไปนะฮะทำให้ LOKI คนนี้เนี่ยยังมีความเป็นตัวร้ายอยู่ลึกๆนั่นเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า LOKI ในเวอร์ชั่นซีรีส์คนนี้เนี่ยจะมาหักหลังโอเว่นวิลสันยังไงนะครับแต่ว่าโอเว่นวิลสันเนี่ยผมไม่ได้เห็นเขาแสดงหนังมานานพอสมควรแล้วนะเรื่องนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่ทำให้เราได้เห็นโอเว่นวิลสันเนี่ยกลับมาแสดงหนังอีกครั้งหนึ่งนะผมมองดูหน้าตาของโอเว่นวิลสันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแก่ลงไปเยอะเลยเหมือนกันนะครับผมนักแสดงสมทบในซีรีส์เนี่ยประกอบด้วยกูกูเอมบาธารอโซเฟียดิมาดิโน และริชาร์ด อีแกรนซีรีส์เรื่องนี้ฮะจะได้เคทฮอรอนนะฮะจากซีรีส์ Sex Education เป็นผู้รับหน้าที่กำกับในซีรีส์ชุดนี้ และได้มือเขียนบทอย่างไมเคิลวารอน ผู้เขียนบทจาก Doctor Strange in the Multiverse of Madness นั่นเองนะครับ เรื่องราวใน LOKI จะเป็นเช่นไร 9 มิถุนายนนี้ทาง Disney Plus ห้ามพลาดแน่นอน สำหรับใครที่เป็นแฟนๆ ของทาง Marvel Cinematic Universe นะฮะชอบการแสดงของทอมฮิดเดลตันนะฮะชอบการแสดงของโอเวนวิลสันนะฮะเรื่องนี้บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะทาง Disney Plus วันที่ 9 มิถุนายนนี้นะครับ แต่ว่าเข้าไทยวันไหนเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันนะ ยังไงก็คอยสนับสนุนลิขสิทธิ์กันด้วยนะครับ